เฮ้ย นะคะ เราจะมารีวิวลูกโป่งน้ำนะคะ Happy Baby Balloon นะคะ
อืม
ในถุงก็จะมีทั้งหมด 3 แพ็คใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเติมให้ดูนะ
มี100 ลูก
มีทั้งหมด100 ลูกใช่ไหมคะ
อ่า
เลยค่ะนี่นะคะเขาจะมีจุกตัวนี้มาให้นะคะ ให้ต่อกับตัวนี้นะคะ ต่อกับตัว
อืม
นี้แล้วก็เราก็จะเอาไปต่อกับสายยางนะคะ ต่อสายยางนะ
หลังคาไม่ดีนะ
ไม่ใช่หลังคา
อยู่บนหลังคา
นี่ เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่ม
ระวังเดี๋ยวมันกระเด็นใส่กล้องนะคะ
60 วิครับ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เราจะหล่นลงมาเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
เฮ้ย
โอ้ยหนัก
นี่คือที่
เริ่มแล้วเริ่มแล้วนะคะมาแล้วโบ๊ะโบ๊ะลงมาแล้วนี่
หนักไหม หนักไหมคะ
มาแล้วโบ๊ะลงมาแล้วต้องเขย่านิดนึงใช่ไหมคะ
นิดนึง
หมดแล้วค่ะเปลี่ยน เดี๋ยว
อันนี้อันที่สองนะ
อ่ะน้องไปเล่น
ใช้เวลาประมาณกี่นาทีคะ
เอาเล่นข้างนอกเล่นกับมั่งไหม
60 วิครับ
60 วิไม่ถึงประมาณ1 นาทีเนาะ
เอาไหม
1 นาทีเท่านั้น
ฮะ
ไม่ไปอีกนิดนึง
ต่อค่ะ
มาแล้ว
มันจะเป๊ะละ
เฮ้ย
เดี๋ยวละเดี๋ยวละเดี๋ยวละ
เนาะ
ไม่อย่าเพิ่งนี่
อ๋อเมื่อกี้มันไม่ลงเนาะ
ไม่ลงมันดันอยู่ข้างล่างไง
อ๋อใช่ใช่เราก็ช่วยดึงมันลงมาได้
ลูกมันติดแล้วข้างล่างเต็มกระมังหมดแล้ว
ใช่
ไม่
นี่จะลูกใหญ่
อุ้ยรั่วค่ะ
ไม่รั่ว
อันบนลูกใหญ่สุดเลย
อย่ารับไม่แน่น
เพราะว่า ลูกโป่งน้ำ challenge นะคะมาแล้วผัดกันโยนใช่ไหมคะ
นายหลบสิครับ
หนึ่งสอง
จะโดนหัวนาย
นายโยนเลยนายโยนเลย ตั้ม
โยน เฮ้ยโอ้โหไม่มีใครรับได้เลย ถ้าใครรับได้จะได้คะแนนนะคะ ถ้าใครรับได้จะได้คะแนนนะคะ
แปะ
ครั้งที่สอง โอ้โหใครรับได้
ได้
ทั้งคู่คนละ1 คะแนน พร้อม มา
แป๊บนึง
อุ้ยตก
ว่า
เย้ย
อ่ะเริ่ม เฮ้ย ไม่มีใครรับได้เลยอะแรงไหม
สูงไปไหน
ค่ะสงกรานต์นี้ก็ขอให้เด็กเล่นน้ำอย่างมีความสุขนะคะแล้วก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่ไทยกันนะคะ Happy สงกรานต์ Day อย่าลืมกดติดตามนะคะสวัสดีค่ะ